สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้เพื่อนร่วมทางสู่สุขภาวะในตอนแรก มาในตอนที่ชื่อว่าปฐมบทของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เพื่อนพี่น้องที่รักครับ ในชีวิตที่ราบรื่น มีความหมาย มีความสุข การเรียนไปได้ดี การงานก็ไปได้ดี แล้วอยู่ดีมันก็มาสะดุดหยุดลง อย่างที่เราไม่เคยคาดฝันมาก่อน คนที่เคยน่ารัก กลับกลายเป็นคนที่เงียบ เก็บตัว ซึมเศร้า บางครั้ง ร้อนแรงดังกับกองไฟแผดเผา ให้มอดไหม้ไปเป็นจุน บางครั้งมีเสียงแว่วมากระซิบอยู่ข้างหูให้เกลียดชังทำร้าย ทั้งๆที่มันไม่มีตัวตนอยู่จริง บางครั้งก็โดดเดี่ยวอ้างว้าง คนที่เคยน่ารัก คนที่เคยคุ้นเคย คนที่เคยสนิทสนม กลับกลายเป็นคนแปลกหน้า ใครก็ไม่รู้ เข้ามาอยู่ในบ้านเรา หรือในบางครั้งมันก็เปรียบเสมือน ความเลอะเลือนเลือนลาง ยากที่จะยั้งคิด ยากที่จะยั้งใจ ยากที่จะควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง เพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต อะไรมันจะเปลี่ยนแปลง พฤติกรรม วิธีคิด วิธีพูด วิธีปฏิบัติของเราได้มากขนาดนี้ จึงเป็นที่มาของตอนที่บอกว่า ปฐมบทของพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป เตรียมเนื้อหาไว้ให้พวกเราอย่างน้อย 8-9 ภาคนะครับ แต่ละภาคจะแบ่งเป็นตอนๆ ตั้งแต่ภาคที่ 1 ภาคที่ 2 ที่ 3 นะครับ ในตอนถัดไปเราจะมาพูดคุยกันถึงอะไรกันนะ หรือว่านี่มันคือโรคเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คน คอยติดตามนะครับ แล้วเราจะเป็นเพื่อนร่วมทางสู่สุขภาวะก้าวเดินไปด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรค จับมือก้าวข้ามผ่าน ไปด้วยกันทุกวันทุกวัน และขอให้ทุกท่านมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนถัดไปกำลังจะตามมานะครับ สวัสดีครับ